สวัสดีค่ะแม่เอี้ยง Channel สื่อสร้างสรรค์สังคม เชื่อมโยงเศรษฐกิจสู่ชุมชน วันนี้นะคะแม่เอี้ยงพามาที่อำเภอสิชลนะคะ ป้าย The Wayo Cafe and Restaurant นะคะ วาโยแน่นอนว่าน่าจะ หมายความว่าลมแน่ๆนะคะคำว่าวาโย แต่เดี๋ยวเราจะรู้ว่าที่ไปที่มาของที่นี่นะคะ ก็คือ ถามเจ้าของร้านมาบอกมีลูกสามคน คนแรกชื่อทะเล คนที่สองชื่อทราย แล้วคนที่สามชื่อปูลม ตรงนี้ก็เลยให้ชื่อว่าเดวาโยก็คือเป็นชื่อของลูกคนสุดท้องนะคะ แล้ววันนี้ที่มาเนี่ยมันก็ มาเจอมางานแต่งงานนะคะ เป็นงานแต่งงานของลูกของ อ่าของหลานของเพื่อนนะคะ ซึ่งน้องดร.ปุ่นคนสวยของเรานะคะวันนี้หลานแต่งงานก็บอกแม่เอี้ยงไป นะคะ นี่ เจ้าสาวภัสราด่านวิทยากุลนั่นคือ หลานของดร.ปุ่นนะคะ เราเป็นฝ่ายเจ้าสาวในวันนี้ ก็จะมีทำพิธีที่เดวาโยซึ่งเป็นร้านอาหารค่อนข้างจะมีชื่อเสียงของสิชลนะคะ อาหารจะเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะ ระหว่างทางนะคะมันก็จะมีต้นไม้ซึ่งเป็นธรรมชาติ นะเป็นธรรมชาติดีนะคะเดินเข้ามาตรงนี้เป็นสิชลก็จริงแต่ว่าร้านเนี่ยไม่ได้ติดทะเลแต่เป็น ลำคลองนะเป็นเป็นคลอง เป็นเหมือนแม่น้ำอะนะคะ ค่ะเดินมาก็จะมีวิวธรรมชาตินี่งานแต่งงานก็ แต่งแบบจัดแบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะกิ๊บเก๋ มีการคู่บ่าวสาวเป็นระยะระยะนะคะโชว์รูป ดอกไม้สวยๆแล้วก็นู่นด้านนู้นก็จะเป็นงานเลี้ยงประเดี๋ยวนะคะเขาจะเลี้ยงตอนที่ทำพิธีตอนเช้าเสร็จ นะคะก็จะตั้งอยู่ริมคลองเลยให้บรรยากาศ สบายๆนะนี่เรากำลังเดินเข้าสู่ ร้านอาหารแล้วนะคะ เดวาโยสวยสดงดงามข้างบนที่ร้านอาหารเราจะทำพิธี ช่วงเช้าของงานแต่งกันนะคะ ค่ะ สวยไหมคะ ต้นไม้ยังเป็นธรรมชาติอยู่เอ้าเจอเจ้าภาพแล้วค่ะดร.ปุ่นวันนี้งานแต่งกับเจ้าปุ่นคนสวย
ค่ะ แต่งดรฝุ่นค่ะ
งาน <laughs> แต่งเองเหรอคะ
แต่งเองค่ะนี่
ตายแล้วไหนเจ้าบ่าวอยู่ไหน
นี่เจ้าสาวตัวจริงนะคะ
แล้วเจ้าบ่าวอยู่ไหนจ๊ะ
เจ้าบ่าวยืนรออยู่ข้างหน้ายังเข้าไม่ได้ค่ะ
<laughs> วันนี้หลานสาวหรือหลานชายคะที่แต่ง
หลานสาวค่ะ
หลานสาวนะคะชื่ออะไรชื่อน้องอะไรนะ
น้องโบค่ะภัสราด่านวิทยากุล
น้องโบแล้วเจ้าบ่าวน้องอะไร
เอ่อเจ้าบ่าวน้องมีนค่ะ
น้องมีน
กิตติศักดิ์สุทธิรักษ์ค่ะ
นี่หลานคนโตหลานคนแรก
หลานคนที่สี่ห้าแล้ว
ค่ะนี่ก็จะเป็นมุมที่ให้ให้ถ่ายรูปนะคะ The Wayo The Cafe The Wayo Cafe Resto นะคะอาหารที่นี่นะคะทราบมาว่า นะคะเน้นอาหารฝรั่งมันจะเป็นร้านแบบลักษณะของกาแฟ ร้านกาแฟนะคะจะมีขนมนมเนยที่เป็นอาหารฝรั่งนะคะเพราะว่ามีกุ๊ก ฝรั่งมีกุ๊กอาหารฝรั่งถึงสามคนกุ๊กไทยหนึ่งคนดูพนักงานต้อนรับนะคะน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะในแบบฟอร์มดูหน้าตาสะอาดสะอ้าน นะคะอัธยาศัยดี ข้างล่างเนี่ยประเดี๋ยวจะเป็น พิธี ทำพิธีนะคะส่วนข้างบนนู้นก็เป็นที่นั่งกินกาแฟนะคะกินลมชมวิวข้างบนนะคะนี่ค่ะมาเจอคุณพี่คนน้องคนสวยเจ้าของร้านนะคะ เจ๊อะไรคะที่นี่เขาเรียกกันว่าเจ๊อะไร
อ่าน้องโรดค่ะ
น้องโรดใครๆแถวนี้คนจะเรียกว่า
ค่ะ
เจ๊โรดเท่าแก่เนี้ยเท่าแก่แล้วอะไรอะไรเขาเรียกอะไรคะ
น้องอ่าใช่ใช่ น้องโรดเฉยๆใช่ไม่ได้เป็นเย้เลย
น้องโรดเฉยๆคนสวยเออ เจ๊โอเคค่ะ ค่ะนะคะนี่เราก็ขึ้นมา สู่บริเวณงานซึ่งข้างบนนี้นะคะเรายังไม่ขึ้นไปเนาะดอกไม้ติดขึ้นไปถึงนู้นเลยเป็นมุมกาแฟสวยๆ นี่ก็ <coughs> นี่มันเป็นอาหารงานแต่งงานที่เขาเลี้ยงนะคะก็จะมีกาแฟมีชา นะคะให้ชงบริการตัวเอง ดูนะคะ มีข้าวเหนียวเหลือง ห่อใบตอง มีครัวซองเมื่อกี้ชิมแล้วอร่อย มีเค้กส้มนะคะเขาจัดน่ารักน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มนะคะ แล้วก็มีน้ำสกัดผลไม้มีน้ำเปล่าน้ำสกัดผลไม้ส้ม นะคะนี่น้ำสกัดผลไม้รวมค่ะ ค่ะ วันนี้ อันนี้ก็จะเป็นของชำร่วยนะคะ ของคู่บ่าวสาวมีกล่องให้หยอดเงิน
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะเอาสวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีจำได้ค่ะคนสวยทำไมจะจำไม่ได้มาในญาติไหนฝ่ายไหนคะ
ได้หรือเปล่าคะ อ๋อญาติ
ฝ่ายเจ้าสาวหรือฝ่ายเจ้าบ่าว
เจ้าสาว
ฝ่ายเจ้าสาวก็แสดงว่าฝ่ายดรปุ่นนะคะนี่มาจากในเมืองนะคะ
ใช่ เออบ้านอยู่ติดกันเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
หนูต้องสัมภาษณ์ปุ่นว่าเป็นอะไรกัน คุณ
อ๋อ
คุณนายถามว่าเป็นไรกันปุ่น เอ่อพี่แม่ของปุ่นนั่นเป็น
แว่ของปุ่น
เป็นยายของพี่
อ๋อ โอเคค่ะเราไปดูชมอีกนิดนึงนะคะตรงนี้ก็จะเป็นวันนี้ก็จะเป็นงานเล็กๆที่เป็นแขกผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ญาติพี่น้องเห็นบอกว่าไม่ได้เชิญคนนอกมามากนะคะเป็นงานเล็กๆธรรมดาธรรมดาน่ารักนี่พวงมาลัยของคู่บ่าวสาวเก้าอี้ก็สวยนะคะ
ได้ได้
นี่บริเวณงาน นะคะเราชมนิดนึงเอาผลักเลยไง อ่าค่ะ เขาก็จัดได้น่ารักน่ารักนะคะ ก็จะมี ตกแต่งเจ้าสาวภัสราเจ้าบ่าวก็คือกิตติศักดิ์นะคะ ค่ะ ก็มีโต๊ะหมู่บูชามีดอกไม้ สวยๆนี่มาเจอท่านพิธีกรอ๋อสวัสดีค่ะนี่คุณแม่ของเจ้าสาว กับคุณพ่อของเจ้าสาวใช่ไหมคะ อ่าค่ะมานั่งรอแล้วนะคะก็เป็นพี่สาวของปุ่น ของปุ่นค่ะ พี่สาวปุ่นแล้วก็ลูกแต่งงานตอนนี้ อ้าวอันนี้ท่านพิธีกรคนเก่งนะคะ <laughs> อาจารย์เมธี นี่ก็จะเป็นของชำร่วยที่เดี๋ยวขบวนขันหมากมาเขาก็จะมี ของให้นะคะเล็กๆน้อยๆ ทำไว้สวยใช่ ค่ะ <laughs> ค่ะก็ตอนนี้นะคะเจ้าสาวก็ อยู่ชั้นบนนะคะซึ่งมันเป็นคาเฟ่ที่นั่งกินกาแฟเขาเอาเจ้าสาวไปเก็บไว้ตรงนู้นประเดี๋ยวพอขบวนขันหมากเข้ามาเขาถึงจะให้เจ้าสาวลงมานะคะดูด้านข้างบริเวณ ก็จะเป็นต้นไม้สวยๆเขียวชอุ่มนะคะ นี่เดินมาทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นะคะห้องน้ำ ซึ่งก็สะอาดสะอ้านนะคะ มาดูเลย อืม ค่ะ โอเค ห้องน้ำก็สะอาดดีนะคะห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย แยก อืม <coughs> เราจะได้ยินเสียงเรือ นะคะ เรือ ตรงนี้มันเป็นแม่น้ำเป็นคลองเป็นอะไร
เป็นคลองสิชลครับผม
คลองสิชลมันไปจากไหนไปไหนอะ
อ่าอ่าเป็นคลองสิชลมาจากอ่าแม่แม่น้ำคลองสิชลมาจากเขาเขาหลวง
เขาหลวง
แล้วก็ลงไปสู่ปากน้ำ
ปากน้ำของสิชล
ปากน้ำกรมหลวงชุมพรครับ
โอ้
ที่สิชลจะมีกรมหลวงชุมพรอยู่ด้วย
ปากน้ำ อ๋อค่ะ โอเค นะคะขณะที่นั่งอยู่ก็จะได้ยินเสียงเรือวิ่งนะ ไปที่ไหน จะลงนู้นใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่ ด้านข้างของ แม่น้ำนะคะแม่น้ำสิชลว่าบรรยากาศมันดีขนาดไหน ไปดูเลยนี่ก็เป็นเป็นบรรดาแขกญาติพี่น้องนะคะที่มานั่งรอขันหมากกันอยู่รอดูเจ้าบ่าวกันอยู่นะคะ เดินลงมา นู่นก็จะมีเรือ ของวาโยให้คนที่มาทานอาหารได้ถ่ายรูปกับธรรมชาตินะคะ ที่เดินมา ญาติผู้ใหญ่คนที่ชอบนั่งริมน้ำธรรมชาติก็จะมาอยู่ตรงนี้เอาสวัสดีค่ะดรสุภาพคนสวย มานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
มานานแล้วเหรองานอะไรเนี่ยแต่งตัวสวยขนาดเนี้ย
อันนี้เป็นงานมงคลสมรสของหลานของเพื่อนค่ะ
ดรปุ่นใช่ไหม
ดรวาสนาหรือ
ดรวัฒนาค่ะ โอเคเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
บรรยากาศดีมากร่มรื่นแล้วก็เป็นวันที่ดีมากเมื่อวานนี้ฝนตกหนัก
เมื่อวันนี้โชคดีนะเราไม่เจอฝนค่ะแล้วด้านนี้เขาจะเป็นเต็นท์ที่เตรียมอาหารนะคะสำหรับที่จะเลี้ยงงานประเดี๋ยวดูกุ๊กมีเชฟมีเชฟเต็มตัวเลยเชฟนี้เป็นเชฟอาหาร
อ่าอาหารเป็นเชฟใหญ่ของร้านวาโย
ของช้าเป็นเป็นอาหารไทยหรืออาหารฝรั่ง
ไทยโมเดิร์นอาหารฝรั่งได้
ได้หมด คนนี้ล่ะคะ เหมือนกัน เป็นเชฟเหมือนกัน
นี่เป็นทีมงาน
เป็นผู้ช่วยเชฟผู้ช่วยอาหารวันนี้มีอะไรมั่งนำเสนอ
อ่าวันนี้จะมีออเดิร์ฟทะเล
ออเดิร์ฟทะเล
ครับแล้วก็สลัดวาโย
สลัดวาโยนี่มีประกอบไปด้วยอะไรบ้างสลัดวาโย
วาโยก็จะมีอ่าเรชิวจะมีผักสลัดแล้วก็ผลไม้
อ่า อ่าฮะ
ครับแล้วก็ซอสแล้วก็กุ้งปิวชีสทอด
กุ้งนั้นบ้าตัวโตๆนั้นใช่ป่ะ
อ่า ตรงนู้นครับ
แล้วกุ้งนี้ใส่อะไร
อ่าตัวนี้จะเป็นอ่าผัดไทยครับ
<laughs> โอ้ผัดไทยใช้กุ้งนี้เลย
ใช่ครับ
นี่กุ้งทะเลใช่ไหม
กุ้งทะเลครับ
โอ้เมนูผัดไทย
กุ้งแชบ๊วยทะเล
กุ้งแชบ๊วยทะเลแล้วมีอะไรอีกเมนู
อ่าจะมีปลากระพงสองน้ำ
ปลากระพงสองน้ำอ๋อเห็นว่าที่นี่มีชื่อเสียงมาก
ครับผม
ใช่ไหมใครมาที่นี่จะต้องสั่งปลากระพงสองน้ำ
ต้องสั่ง ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็อะไรอีกที่เขามาแล้วเขาต้องสั่ง
อ่ากุ้งซอสมะขาม
กุ้งซอสมะขามใช้กุ้งตัวไหน
อ่าซี่โครงบาร์บีคิว
ขนาดนั้นไหมกุ้งซอสมะขาม
อ่า นี่ครับ
อืมแล้วก็ซี่โครงบาร์บีคิว
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เมนูงานแต่งงานอะไรอีกคะนอกจากนั้น
อ่าตัวนู้นจะเป็นไก่ตุ๋นมะนาวดองแล้วก็แกงส้มอ่าแป๊ะซะปลากระพงครับผม
แป๊ะซะปลากระพงนี่ใช้เป็นตัวไหมคะ
อ่าเป็นชิ้นครับ
เป็นชิ้นแกงส้มแป๊ะซะปลากระพง
เราจะใช้ปลาไซส์ตัวหกโลเจ็ดโลอย่างเงี้ยครับ
ผักรวม อ๋อทำเป็นชิ้น
ใช่ครับ
วันนี้อาหารคงจะอร่อยเนาะ ข้าวสวยหรือข้าวผัด
<laughs> ข้าวสวยครับ
แล้วของหวานคือ
อ่าของหวานนั้นยัง
เป็นลูกตาลลอยแก้วครับ
โอ้ งั้นอยากให้เที่ยงแล้ว
<laughs>
<laughs> ข้ามคำข้าม
เดินไปเลยครับเดินไปเลยเดินไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเลยเลยตรงไปเลย นี่อะไรครับ อะไรครับ
สินสอดค่ะ
สินสอดนะโอ้โห
พี่เอกจะไปไหนนะ เดี๋ยวซองเจ้าบ่าวอยู่ตรงเธอ
นี่อะไรครับในกล่องมีอะไรครับ
อ๋อมีทองเยอะมากเลยค่ะ
ทองเยอะมากเลยนะโอเค
มามา มาขอลูกสะใภ้ค่ะ
มาขอลูกสะใภ้นะอ๋อโอเค
จริงอ่ะ พูดดังๆหน่อย
จริงครับ
เอาให้ดังกว่านี้
จริงครับ
อีกนิดนึง
จริงครับ
โอเค ผ่านได้
เอาจ่ายเลยครับจ่ายประตูเลยครับจ่ายจ่ายค่าประตูเลยครับกลับมาเลย
ได้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาไปไปที่นาได้
เจ้าบ่าวเจ้าสาวชื่ออะไรครับ
ชื่อโบครับ
ชื่อโบอ๋อรู้จักกันมานานยังครับ
นานแล้ว
กี่ปีแล้วครับ
สิบปีครับ
โอ้สิบปีเลยนะอ่าโอเคโอเค วันนี้รู้สึกยังไงบ้างสำคัญมาก
รู้สึกดีใจครับ
ดีใจนะ อ๋อจะบอกอะไรกับเจ้าสาวบ้างวันนี้
บอกน่าจะสาวดีกว่า
<laughs> โอเค อ่าเชิญเลยครับ
โอ้หลายพันหน่อยเจ้า
โอ้
อ่ะไหนจ้าเจ้าน้ำยินก่อนเจ้าน้ำยินไหนบอกน้ำยินนี่บอกรักบอกรักพี่โบก่อน
มีต้องเตรียมมาเยอะๆนะลูก
บอกรักพี่โบก่อนแล้ว
อะไรกันตอนนะ มีต้องเตรียมมาเยอะๆนะลูก
ไหนบอกรักพี่โบยังบอกรักพี่โบ
เออแล้วก็มีนะพี่โบไหม
ตะโกนบอกรักพี่โบแล้วพี่โบได้ยินไหมคะ แล้วตะโกนแล้ว บอกก่อนเนี่ยประตูมันเปิดไม่ได้แล้ว
โบได้ยินไหม ถามพี่ตี
บอกเบาๆก็ได้
พี่โบไม่ได้ยิน
โบ
บอกรักนะไม่ใช่ว่าตะโกน
รักนะ
เออให้ไหมให้ผ่านไหมพี่มีผ่านไหม
บอกบอกโบมากินซินี่
ให้ผ่านไหมคะ
ไม่มีแรงเลยอ่ะ สู้ๆนะ
ขึ้นมา
ดัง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 
ยังค่ะยังค่ะ
อ๋อ
ค่ะ พี่วินเขากระปูมากี่ปีกี่เดือนกี่วัน
อุ้ยตั้งเรียนที่ร้านเล็กหมอที่หมอห้า
ปีพอแล้ว
หมอห้าหมอ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ได้เลย
กี่ปี
เดี๋ยวหนังยิ้มเจ๊งเนาะ
อ๋อเขาก็เลยพอซ่อนไหน
เอาละ
เร็วเต็งเรียนตรงที่ร้านตอนเรียนที่ร้านกัน
ยี่สิบเก้าก็เรา
ปีนับปัตนับนิ้วแล้ว
สิบสอง
เฮ้ยเก๋ทุกแล้วเก๋ทุกแล้ว
สิบสามแล้วกันเออ
โอ้ย
สิบสองกับสิบสาม
หน้าไม่ฟิต
สิบเอ็ด
สองไม่บอกโอเค เอาบอกเร็วว่ามามารับโบ
มารับโบนะ
เอาตะโกนให้ดัง เร็ว
โบ มารับเลยนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ทำอะไรครับ
ลองเต้น
หลังจากเมื่อกี้อะยังไม่ได้ช้องตีกัน
นั่งคุกเข่าลงครับ
จะว่าจะว่าทุกคนนี้
เออ อ่าพูดว่าไงพูด
จับมือจะเศร้าที่หนึ่งครับจับมือ ห้องจะบอกว่ามือจะเศร้าที่ห้องมือ มันจะบอกเข้าไปกอดที่หนึ่ง จะเศร้าที่หนึ่ง จะเศร้าศพไปเลยจะบอกโยโย่ลงโยลงเอาลง พอครั้งนี้จะมาครั้ง อ่าครับเลยนะ โอเคน่าคิดกันเลยจะเศร้าอย่างนี้
อ่ะโบ๊ทรูปร่างมาหรือรูปเลย
มองหน้ากันที่หนึ่งเอามาเลยก็ โอเคจะไปจุ๊บกันเลย
อืม
เยี่ยม ตาลักนะ
จ้าจ้าจ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนแม่จุดไว้นี่ใช่ไหม
พี่ปุ้นเอาชุดไว้นี่เลยไหมนี่
จ้ะ
พี่จ้าสวัสดีค่ะสบายดีนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมีเดินทางตรงนี้กันครับ
ท่านที่รู้ครับมองเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในวันนี้ จากนี้ไปครับทั้งคู่จะได้ประกอบพิธีวิวาห์ ที่เรียกว่าวิวาหมงคล เป็นการมงคลสมรสที่ยึดเจ้าสาวเป็นใหญ่ เราจะไหลสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ ทุกท่านครับปรบมือต้อนรับเจ้าสาวนิดนึง เจ้าบ่าวนั้น น้องมีน นายกิติศักดิ์สิทธิรักษ์ น้องเป็นบุตรคนที่สองในจำนวนบุตรสองคนเช่นเดียวกัน น้องเป็นบุตรคุณแม่ทัศนินีสิทธิรักษ์และคุณพ่อพันโทธีรพงศ์สิทธิรักษ์ เจ้าบ่าวจบการศึกษาประถมศึกษาจากโรงเรียนวัดมเหยง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกน้องโบน้องมีนครับ ภัสราดาวิทยากุล กิติศักดิ์สิทธิรักษ์
โอเคครับขอมองกล้องนะครับ
ครับ ถ่ายรูปเสร็จคุณแม่เปิด
เอาลงนิดนึงเอาลงนิดนึง
ขันหมากนะครับ หันหันพาไปข้างในครับ โอเคครับ แล้ว ใครรับคืนสักคนหนึ่งได้ มันไม่รู้รวยคุณแม่โปรยนะครับคุณแม่โปรยแม่ผู้ให้กำเนิดลูก โปรยโปรยโปรยไปครับสักสามกำหนึ่ง โอเค
ต้องวาคาถากันนะ
ว่าคาถาด้วย <laughs> ให้เงินนี้เพิ่มพูนเพิ่มพูนเพิ่มพูนนะครับ โอเคครับผมรับเสร็จลูกกราบสักครั้งหนึ่งก่อนครับ
เจ้าสาวเปิด
กราบกราบสักครั้งครับกราบไม่แบมือครับกราบพร้อมกันลูกกราบพร้อมกันเจ้าสาวด้วย โอเคครับ แหวนมองเจ้าบ่าว มองกล้อง เจ้าบ่าวสไลด์ตัวเข้ามาใกล้เจ้าสาว สวมเสร็จเจ้าบ่าวทำอย่างไรเอ่ย เจ้าบ่าวทำไงกับเจ้าสาวครับเป็นการขอบคุณ
ขอเอียงเอียงขอนิด
<laughs> ทำยังไงครับไม่ใช่กราบนะครับ เอาเจ้าบ่าวครับทำไงครับ กอดสักครั้งหนึ่งแล้วก็จุมพิษครับ โอเคครับน่ารักมาก
เปิดเลยเปิดตัวนี้ก็
กราบคารวะด้วยพานธูปเทียนแพ
แม่มองกล้องนะครับ
ที่เขาเรียกพาไหว้เทียนไหว้นะครับ รับพรเสร็จให้ของขวัญครับ รับกลับมา สั่งน้ำแรก เพื่อความสุขแก่ลูกสาวนะครับคุณแม่ผู้ยิ่งใหญ่นะครับมอบให้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย